ต่อไปเราจะมาถึง คนที่เกิดวันพฤหัสกันบ้างนะคะ พฤหัสค่ะคุณผู้ชมจะเป็น ดาวของผู้ใหญ่เป็นดาวครูนะคะเป็นดาวที่สื่อถึงความมั่นคงนะคะเวลาที่คน มีดาวพฤหัสสวยๆนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนทำงานที่มีฐานบนหรือรับราชการเนี่ยไปได้สวยทีเดียวนะคะแต่ถ้าพฤหัสเสียขึ้นมาเนี่ยตรงนั้นเนี่ยคือเราเนี่ยจะอยู่นอกสายตาของผู้ใหญ่ค่ะทำอะไรเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะคะผู้ใหญ่จะไม่ให้การสนับสนุนเหมือนเดิมแล้วนะคะ เอาละค่ะกลับมาเรามีไพ่ซ้ำกลับมานะคะเป็น The Temperance กับหัวนะคะในตำแหน่งแรกและตำแหน่งที่2จะเป็น Wheel of Fortune ตั้งตรงอยู่และตำแหน่งสุดท้ายเป็น The World ตั้งตรงนะคะเอาละค่ะเราจะมาดูที่ตำแหน่งแรกกันก่อนนะคะ The Temperance กับหัวค่ะ keyword อยู่ที่ถ้วย2ใบและน้ำที่ถ่ายเทถึงกันนะคะฉันจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งของการงานเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือว่า ถ้วย2ใบและน้ำที่ถ่ายเทถึงกันมันจะสื่อถึงสัมพันธภาพของตัวเราและก็เพื่อนร่วมงานนะคะถ้าไพ่ตั้งตรงค่ะนะคะเราได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะคะเพื่อนร่วมงานคอยช่วยเหลือเราเกี่ยวกับทางด้านการงานแต่ตอนนี้เนี่ยไพ่กลับหัวอยู่คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังคำพูดนะคะการสื่อสารจะไม่ค่อยสวยภายในสัปดาห์หน้าที่จะมาถึงงานที่จะต้องติดต่อเนี่ยก็จะมีงานเข้ามาน้อยด้วยนะคะแล้วก็งานก็จะมีเรื่องให้ต้องสะดุดติดขัดนะคะการสื่อสารจะไม่ดีแล้วค่ะเวลาที่ไพ่กลับหัวนะคะ ทีนี้มาดูในตำแหน่งที่2เกี่ยวกับการเงินกันบ้างนะคะเป็น Wheel of Fortune ตั้งตรงต้องถือว่าไม่เลวค่ะนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินใหม่ๆเข้ามานะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินใหม่ๆเข้ามาได้มาแบบฟลุกๆด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยเวลาที่ไพ่ตั้งตรงเนี่ยต้องถือว่า เหรียญตรงนี้นะคะเหรียญทองตรงนี้เนี่ยสามารถหมุนไปได้แบบไม่สะดุดติดขัดนะคะถ้ากลับหัวแล้วก็ตรงนี้ต้องบอกว่าการเงินภายในสัปดาห์หน้าติดขัดแน่นอนแต่ตอนนี้ Wheel of Fortune ตั้งตรงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นยังคงหมุนไปได้แบบราบรื่นทีเดียวค่ะ เอาละค่ะในตำแหน่งสุดท้ายเป็น The World นะคะโชคดีค่ะที่ The World ตั้งตรงเพราะฉะนั้นภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงว่าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะคะต้องถือว่าคู่ของคุณเนี่ยเสริมดวงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะก็คือภรรยาเนี่ยจะเสริมดวงนะคะเวลาที่ The World ตั้งตรงเกิดขึ้นแต่สำหรับผู้หญิงที่เป็นโสดนะคะผู้หญิงที่เป็นโสดตรงนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะที่จะได้พบคนใหม่ๆนะคะเพราะว่าอะไรนะคะมาดูอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีเกินไปนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมคะนางฟ้าเต้นระบำอยู่นะคะล้อมรอบไปด้วยมงกุฎช่อมะกอกต้องบอกว่าคนที่บุญไม่ถึงจริงๆเนี่ยก็จะเข้าไม่ถึงคุณเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนเป็นอะไรที่คอยคุ้มครองเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องค่อยๆดูไปนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับวันพฤหัส